สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Chimeraland วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป EVO เจ้างูขาวกันนะครับ ซึ่งมันรอนานมากๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า มัน EVO ออกมาแล้วเนี่ยมันจะหน้าตาสวยสดงดงามเหมือนใน ที่เราเคยเห็นผ่านๆมาหรือเปล่า แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่เตาหลอมยาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาหาดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะไอยา EVO เจ้างูขาวเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับเพื่อนๆ เอ๊ะอยู่ไหนนะ อยู่นี่ไงครับ เห็นละ Snake Fish Fish เนี่ยนะ <laughs> ไม่ใช่คำนั้นหรอก ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าใช้อะไรบ้างใช้ลูกไฟ8นะครับแล้วก็ ถ้วยทองเนี่ย12แล้วก็ ลูก บอลดากอนเนี่ยนะ บอลส้มดากอนประมาณ8นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไป EVO กันเลยแล้วกันนะครับ ที่ EVO ก็เป็นหัวเจ้าจิ้งจอกที่เดิมนะครับเดี๋ยวเราไปที่หัวจิ้งจอกกันเลยแล้วกันนะครับ เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะ ไปหา NPC ที่ทำการ EVO กันเลย ไปกันเลย เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับเจอ NPC เจ้าเก่าชุดดำสุดเท่ของเราเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ EVO น้องงูนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปดู status เจ้า น้องงู baby ตัวนี้ก่อนเลยนะครับว่า มันมี status เท่าไหร่อยู่นะครับ งูตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ปั้นนะเลเวลก็ประมาณ41นะครับ พื้นๆมากครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่างูผม status เท่าไหร่ ATK 27 ครับHP 28 แล้วก็ Defense 30 ครับ ตันก็ 58 58 58 นะประมาณนั้น skill ก็ไม่ได้ยัดอะไรเลยครับมาเดิมๆ ทีนี้ เลเวล 41 เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ power 2 7,200 เนาะ คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู cutscene กันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆว่าจะสวยขนาดไหน ดู cutscene แล้วเป็นยังไงบ้างครับ สวยมากๆเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวเต็มๆเลยครับ ใหญ่กว่า baby ตัวเมื่อกี้ครับ ตัวค่อนข้างใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดู status กันเลยแล้วกันนะครับ อยู่ไหนนะอยู่ข้างล่างสุดเลย ทีนี้พลังเพิ่มขึ้นมา 1,800 นะครับ ขึ้นเป็นระดับ A ค่า ATK นะครับ ขึ้นไป 83 นะครับ ตัน 83 แล้วก็ HP 79 แล้วก็ Defense 78 นะครับ พลัง Attack ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 443 นะครับ ตัว skill ผมก็ยังไม่ใส่ มีทั้งมาดูเรื่องทางด้าน skill นะ มีทั้ง skill ระยะไกลแล้วก็ melee damage นะครับ ระยะใกล้นะ มีทั้ง2แบบ skill ค่อนข้างหลากหลายครับ เป็นวงกว้างนะ skill เป็นวงกว้างมากๆครับ ก็เป็นประมาณนี้ skill ไม่ได้ใส่อะไรเลยครับ ยังไม่ได้ใส่เดิมๆนะครับ เป็นขั้นขาวนะ ตัวแดงก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เป็นปกติ ก็ค่าเพิ่มมาก็นิดหน่อย แล้วก็ส่วนมากก็จะไปเน้นโจมตีระยะไกลเนาะ แล้วก็หลบแล้วก็ป้องกันนะครับ ก็ประมาณนี้ตามนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของผมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปของผมในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ลาครับ บ๊ายบาย